สวัสดีครับ Parkku Log ครับ ไปไปกับจัด ไปสู้กับเนกลอดดีกว่าหลังจากเขาสู้กับโกเลนโกเลนโกเลนโกเลมโกเลนว่ะ โอ้ ในสุดก็ออกมาจาก ใต้ดินสักที อืมนั่นแหละพวกเราทำได้เราก็มาไกลแล้ว รู้ก่อนว่ามันอะ ใช้พวกอสูร เราไปตามหากันเถอะ แล้วก็ save ตัวเองด้วย ก็ไปพร้อมกันทุกตัว มา โอเค บ่มีใครนะ จัดไป ลุยไปเรื่อยๆ อืมตีไหม อุ้ยกระจอกอุ้ยจะได้มันซอมบี้มันสีมันเข้มขึ้นวะ ให้ซอมบี้สีเข้ม อื้อขึ้นเว้ยอื้อขึ้นอื้อขึ้น เจอซอมบี้สีเข้มเข้าไป นี่ โอ้ นักเวทนักเวทแรงนักเวทแรง ไปขึ้นไป เออไปทางไหนต่อ ฮันแน่นักดักอะนักดักอะ หล่นมาจากหลุมมันต้องเช็คก่อนนะเช็คในมืออันแน่เช็คในมืออันแน่ ออโต้อย่างเดียวครับ ใส่กันรวดเร็วมาก ไม่ลบไปได้เลยเหรอ มานี่มานี่มานี่นี่แต่ละตัว ขอโทษจ้ะ เสียงจักรจันทร์ลำไรโอ้มันมันมีเยอะมันมีเยอะ โอเคเขาจะบ่สู้มดเขาจะ มันเหมือนเขาออกเมืองแน่นอนต้องขึ้นไปตั้งบนอย่างเดียวละ ไอ้ดักทางนี่มัว ดีเฟนดีเฟน ไปใจใจไอเทมเขามีไอเทม แถม นี่ใจกล้าใจกล้า ชาร์จแบตเดี๋ยวจะเหลือกิน เอื้อ เจ็ดร้อย ขึ้นอยู่กับเวทกับสายธาตุแต่แฮงเกง จากสามร้อยเป็นเจ็ดร้อย วินเมจิกโรบซิลเวอร์เน็กซ์ เพิ่มเวทเนาะดีเฟนแปด เร็วอยู่แล้วนานามิ เดี๋ยวเซล่า หิววันหิววันเซล่ารู้สึกว่าจะเจ็บนัก โอเคลีอูแต่บอกห่วงแหละเดี๋ยว ใจใบเชลได้อ้าว ลบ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  อ้าวโดนอยู่โดนอยู่ หนีมาได้โดยให้บ่ยอมให้หนี ใบชิล Shining ไหนจะลองเล่นดูสิ ใคร อ่าสาดแสงครับ สว่างว้าบ สบายสบาย ไม่ยากไม่ยาก อ๋อมันตึงมันบังคับสู้อยู่แล้วไปขึ้นไปโอ้โห เจ้านั่นอยู่ที่นี่แหละฉันคิดว่า นะ ฉันรู้สึกถึงมันได้ถึงพลังแห่ง รูนแห่งจันทราน่ะอืมได้ได้ Empty Pot น้ำไว้ล้างมือ ข้างในประตูนี่แหละ ฉันมีความรู้สึกแบบนักล่า โอเคริโอพร้อมยังอ้าวมาถึงขนาดนี้ แป๊บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาตีหิวนะ มีอย่างที่หิวได้หรอ เก็บของหิวกัน บ่มีอย่างให้หิวได้เลยอะ หิวหิวเดี๋ยวนะผมขอวิ่งหาของของหิวอาจจะหิวลุ้นได้ไง ไม่มีเลยเหรอ อ๋อนี่ประตูหลังโอเค สู้ไปเถอะไปกลัวมันตัวอีหนึ่งอันน่ะ ไป พร้อมแล้วก็ใส่เลย โอเค let's go จ้าดาด อืม อ๋อ อ้าย มันกลับมาแล้ว ถอยไปจากข้านะ ถ้าจะฟ้องพ่อ แกมัน ไอ้เบือกเอ้ย คิดว่าจะแต่งงานเหรอ ห่างกันตั้งเจ็ดสิบปี ไอ้ ไอ้ ไอ้เปโด ข้าเป็นอมตะ ข้าอยู่มานาน ข้าอยู่ได้อีกนาน เดี๋ยวเธอก็โตขึ้น ฉันคิดว่าเธอก็จะมาอยู่เคียงข้างข้านะ แม่หญิง พูดบ้าอะไรของแก เมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยนะโล โลเวนเป็นผู้หญิง ไปดูสไปซ์แล้ว อื้อหือ คือลือ ไม่ใช่ นั่นแหละข้าเหรอ จะให้ข้าไปแต่งงานกับเจ้างั้นหรือ ไม่หรอก เจ้าแค่มาเป็นผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างข้าไงข้าเป็นคนเทสดีขนาดนี้ อะไรนะ พูดอะไรของแก นั่นแหละคือความเป็นจริงที่ฉันคิด อืม แต่เจ้าพูดหยาบคายกับข้าแบบนี้มีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะช่วยแกได้ เฮ้ย กูมาแล้ว วิกเตอร์ อ้าว เจ้ามาที่นี่เหรอ ไม่คิดจะคุยกับข้าก่อนเหรอ จะมาสังหารข้าอย่างเดียวเหรอ อ้าว โกเลมหินนี่ เจ้าทำลายไปแล้วเหรอสิ หุบปากไปซะ อย่าพูดอีก จะสอยแกซะเพื่อความสงบสุขและความแฮปปี้เป็นอย่างยิ่ง แกคิดว่าแกจะโจมตีข้าได้เหรอ กับดาบเน่าๆนะ แวมไพร์ แกมันฆาตกร นี่ ข้ามีพลังหนึ่งเดียวที่สามารถฟันเจ้าหัวแบะได้ ใช่แล้ว เจ้าพูดถูก มังกรดาราเอ๋ย วิกเตอร์ลีโอ ข้าอยากจะให้เจ้าทั้งสองได้เห็นโลกใบใหม่ จริงๆนะ ข้าจะสร้างโลกที่มีแต่คนเทสดี <laughs> แกคิดว่าแกทำได้กันเหรอ ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ แม่งเอ้ย พูดแล้วครินช์เลย เบี้ยวขนาดไหนวะ จะสับหูมึงซะ เตรียมตัวไว้เลย แกโดนแดดได้ แกก็ตาย <laughs> มันโดนแดดได้ <laughs> ข้าจะฆ่าแกซะ ทำลายรังของแกด้วย แกไม่มีทางขุดหลุมหนีได้หรอก โอ้โห กำดาล้วนๆ แกไม่มีทางและไม่มีทางและไม่มีทางเปลี่ยนได้จำไว้ซะโอ้โหไอ้เหี้ยด่ากูเป็นชุดเลย กูสำนึกผิดไม่ทันปากหมานะมึงอะ <laughs> แต่พวกแกสองคนก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอออะไรเนี่ย โอ้โห นี่น่ะเหรอ วงเวทอะไรวะ โอ้โหเซตโจรได้หน้าปก <laughs> เยี่ยมการแสดงได้ดีนี่ขอบคุณมากที่ถ่วงเวลาให้กับข้านะ แกคาน เอ้า แกถูก บาเลียสังเวยไว้แล้วของตระกูลมาเล่ ข้าได้ตรวจสอบมาแล้วจากรุ่นสู่รุ่น จากวันไปคืนจากคืนไปปีไม่ใช่พูดไปเรื่อย นี่แหละคือเวทมนต์ที่ใช้กับเจ้าได้ แกคิดว่ามันมีพลังสู้กับ รูนแห่งจันทราเหรอข้าเสียสละผู้คนไปมาก อันนี้กระจอกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าบอกแล้วว่าฆ่าคนมาตั้งร้อยคนใช้เลือดหนึ่งร้อยคนในการนี้ ข้าจะทำให้แก รูนแห่งจันทรานั่นเหรอ ผนึกจงเปิดขึ้นและหลับไหล อ้าวมาแล้ว ไม่ เซราแห่งเอลเดอร์ แม่หญิงแห่งโครเวนส์ มี เอส นะใส่ เอส เท่ๆเฉยๆข้าจะมาเอารูนที่เจ้าขโมยข้าไปตั้งสี่ร้อยปีก่อน คืนมา พูดไม่ออกเลยละสิพูดอะไรออกมาสิเฮ้เน็กลอดได้เวลาของแกที่แกต้อง จ่ายคืน อีกไม่นานรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูตามไป นี่จักดาวออกโคตรเท่ นี่เฮ้ยเจ๋งว่ะ พวกระยำ ข้าไม่ไปไหนและข้าไม่มีทางแพ้ ข้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปตลอดกาล โอ้โหซาวซาวคาสเซนเวเนียมาเต็มเต็ม ซัดเดนเดท อ๋อห้าร้อยหนึ่งอ๋อแถวหนึ่ง แกเป็นอันเดดกูเล่นได้อยู่แล้ว เอาไปเลยหกร้อยหน่อๆไล่เวทน้ำ จึ๊ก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 พลังป้องกันเต็มเปี่ยม รูนสาดแสงว้า โดนในร้อยหนึ่ง เจ็ดร้อยถือว่าใช้ได้ เอาไปใจครับไอ้นั่นหนักนะ นี่โอ้โหโคตรเท่ skill เท่ skill เท่ อ่ามาดูเลือดมาดูเลือดโชว์ความเซ็กซี่ ดูเลือดเจ้ไประวังกล้ามขึ้น นี่ชาร์จแบต ชาร์จแบตนี่เจอชาร์จแบตเข้าไปอยู่แล้วล่ะ หกร้อย มานี่ นี่เลย ลัทธิเต๋าวาบ พันหนึ่งโอ้โหโคตรแฮง ฮิวหมูก่อน ห้าร้อยตีไปเถอะ No magic for สาม turn อ๋อ เออใช่ไซเลนเล็ก จะใจแต่จะใจรอบหน้า ตีไปได้ไปก่อน เพราะรอบหน้าเขากับมีอย่าไปสู้กับมันอยู่แล้วแหละ ลูนดิน ทันเดอร์เอาลูนดินช่วยกันด้วยเออ เครน ได้ อ่ะเอาไปจูบสักหนึ่งคอลัมน์กันแล้วกัน หิวหมูก่อนแล้วก็ตัดเวท ไฟมันก็จะใจไปได้ไฟเขาก็จะใจไปได้ก็นั่นก็ทาทากูซัดอย่างเดียว โอ้ยทำไมลุงวิกเตอร์บัดติดเบอร์เซิร์ก นี่บินมาบินมา โอ้โหดูเลือดดูเลือดดูเลือด ดูดกับสี่สิบตีกำร้อยไม่เคยกลัวที่ไหน วาบ เจ็ดร้อย ทีมงานชาร์จแบต โอ้โคตรเบาอ่ะ แต่ก็ดีอยู่ สองร้อย นี่แปดสิบ โอ้โหมาถึงอ่ะออนมาก ต้องฟันไปได้เด้อ ไฟวอ ทำอะไรไม่ได้ บัฟละกัน เอาไปบัฟ เอ็นเคาน์เตอร์หนึ่งร้อย ใส่ฮือวิกเตอร์เลย ไปเลย มานี่ ปิดเพลง และโดดถีบ เหี้ยแม่งเก้าร้อยโคตรแหง สลายล่าง บอกแล้วเจอเจอายุพันปีเข้าไปไปได้ละ โอ้เลเวลขึ้นเลยห้าสิบ อือหือ status ทุกอย่าง ดุดัน เจ็ดหมื่นเยี่ยม ไอเทม แก พวกแกลุมกู เอื้อ เอ้า หนีไม่ได้ แกไม่มีทางออกไปได้หรอกตามเทคนิคแล้ว ท่านปู่ข้าได้สร้าง ท่านปู่ข้าได้สร้างและท่านพ่อ ทำการพาส ส่งต่อให้กับข้า จะไม่มีทางหยุดได้หรอก อีเหี้ยเอ้ย เซล่า ข้าขอละ ส่งรูนคืนมาให้ข้าเถอะ ทำให้มันจบๆเถอะ เพื่อนี่จะส่งคืนให้ เอารูนออกไป ปิ้ง รูนแท้ รูนแท้ รูน รูน มูลรูนเป็นรูนแท้ ถ้าจำไม่ผิด มูล รูนแห่งจันทรา ผู้ถือครองครับ เซรามาไคนะจ๊ะ เพราะเนกลอดมันหลู่ไป อ่า เป็นหนึ่งในสิบ น่าจะหนึ่งในสิบสองรูน สิบเจ็ดรูน รูนแท้ ถ้าผมจำผิด วิกเตอร์ ได้เวลาของเจ้าแล้วล่ะ Finish him ไม่ แด่ครอบครัวของข้า เพื่อนของข้า และเหล่าผู้คน ที่ถูกแกเปลี่ยนไป ข้าได้เวลาสังหารเจ้าแล้ว และนั่นไม่มีการอ่อนข้อ จะให้เจ้ามีชีวิตอยู่ และทำให้คนมากมายสูญเสียอีกกว่านี้ไม่ได้ มันช้าเกินไปที่แกจะกลับตัวกลับใจ ใช่ไหม มังกรดารา ย่า ตายซะ เจ้าแวมไพร์ โคตรเท่ เจ็ดเท่ ระเบิด ชี้ยะ นี่ยังเท่ มีสลัดดาบ ใช่แล้ว จบสักที ใช่ เรากลับกันเถอะ เนกลอดมันตายแล้ว ไม่มีอะไรต่อจากนี้แล้วแหละ ใช่ไหมลีโอ นี่ โอ้โหคัมภีร์ไบเบิร์น คัมภีร์ไบเบิร์นมีไบเบิร์น อ้าวตู้ลุง โอ้ โอ้โหคนกลับมาเร็วมาก เจอคัมภีร์ไบเบิร์นเข้าไปเหมือนนั่นนะเจอเบิร์น ชึบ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 วิ่งลงมาวิ่งลงมา โอ้โหเมืองนี่คือคือหน้าผาแล้วก็เหวเลยเหรอ นั่นนะกลับไปไหนวะ กลับเข้าไปในนี้อะ ห้องประชุม อ้าวห้องประชุมก็บ่มีใครอยู่ อะไรวะ อืมกลับมาแล้ว อ้าวบักเจส โอ้โหโลเวน ไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นผู้หญิง ท่านพ่อ ลิลลี่ ปลอดภัยนะลูก กลัวจังเลยค่ะ โอ้ลิลลี่ไม่มีอะไรแล้ว อยู่ปลอดภัยแล้วล่ะ โลเวนเจ้าเป็นไงบ้าง ท่านพี่ แกสองคนนี่จะเบือกเอ้ย แกทิ้ง หุบเขา ของเราได้ไง ข้าขอโทษ ปีใหญ่ปีใหญ่ ท่านลีโอ ท่านลีโอ ท่านทำได้จริงๆท่านเจสมาเพื่อ ปาทหารที่สู้กับหมูซอมบี้กลับมาแล้วอ๋อ ลีโอเจ้าสังหารเน็กลอด เพื่อปลดปล่อยทินโท ไม่ว่าอะไรที่เจ้าทำนั้น ก็ไม่ต้องวิ่งหนีอะไรแล้วนี่ ข้ารู้ เฮาเซอร์ เราแพ้ครั้งใหญ่เหล่าทหาร ได้ตาย การพิพากษาของท่านจัสมินได้ถูกเลือกไว้แล้ว มิวส์และสาธารณะถูกปกป้อง วันนี้ได้ข้าได้คิดไว้แล้วว่า ฉัน ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย โอ้ ฉัน จะออก จากการเป็น พ่อใหญ่แห่งเมืองมิวส์ ภายใต้กฎหมายของเมืองมิวส์ต่อจากนี้ไป ใช่ไหมฟิชอ๋อ ฉันได้ยินว่าฟิชเชอร์นั้นอยู่กับกองกำลังเกนคาคุตอนนี้ เจ้าก็ต้องร่วมทีมด้วย ท่านเจสท่านพูดอะไร ข้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ ท่านลอร์ดเจส ไปกับข้าเถอะ ท่านคือเพื่อนของข้าและต่อจากนี้ ถ้าท่านเลือกที่จะสู้ ภายใต้ธงของกองกำลังเกนคาคุ ท่า ลอร์ดลีโอ และท่านก็มีเป้าหมายเดียวกัน ท่านจะเลือกผ่านแบบนี้ไม่ได้ มันเป็นทางเลือกของคนโง่ นี่ สู้กับเราเพื่อวันข้างหน้าสิ ลีโอคุง ข้าขอถามอะไรสักอย่าง ท่านเลดี้แอนนาเบล บอกว่าชื่นชื่นชมเจ้ามาก ท่านรู้สึกยินดี ที่ลูกหลานของเกนคาคุได้โชว์แสนยานุภาพแบบผู้กล้า เจ้าเชื่อใช่ไหม ว่ามันคือโชคชะตา ข้าไม่คิดแบบนั้นหรอก ฉันนี่เชื่อเลยจริงๆว่าแม่หญิงต้องการที่จะเห็นวันนี้ ให้เราสู้ด้วยกัน มิวส์และพวกสาธารณรัฐ ฉันโกรธที่ไม่สามารถช่วยแม่หญิงได้ แล้วก็มาลงที่เจ้า แต่ถึงอย่างนั้น แม่หญิงก็เลือกสละชีวิตเพื่อเจ้า เดี๋ยวข้าขอโทษด้วยทั้งหมด ที่ข้าได้ว่าร้ายให้เจ้า แต่ตอนนี้ข้าได้เห็นแล้วว่าเจ้าต่อสู้เพื่ออะไรและข้าจะต่อสู้เพื่อเจ้าด้วย โอ้ท่านเจส บักเจส อ้าวลุงกูดไปไหนอะลุงกูดกูดลุงกูดในอยู่ห้องลุงเหรอลุงกูดสแตปอ๋อนี่เรามาคุยกับลุงกูดลุงกูดก็จะมีของให้อ่าเพื่อเป็นเพื่อนกันแน่ท่านลอร์ดลีโอ เป็นสิ่งที่ดีผมมอบไอ้นี่ให้อ่าโอเคแล้วก็มาคุยกับนี่ลิลลี่อืมโอเคจากนั้นเราก็จะเราจะต้องไปจวนเปื่อน ตอนนี้เราจะเป็นการสู้กับเนกลอดเสร็จปุ๊บก็จะไปทีมงานชวนเพื่อนอ่าเราจะไปที่กองกำลังเราจะแวะไปแอลเมืองของอ่าอะไรอย่างก็นี่ ผมจำไม่ได้ว่า เดี๋ยวต้องกลับวาบกลับไปตีเมืองเขาขอเดี๋ยวผมขอแวะไปตีไทเกอร์เมาก่อน หมู่บ้านไทเกอร์เมาหมู่บ้านของกลุ่มโจรโคมมังกรอ่ะ อ๋อได้เปิดละสองคนนี่คือได้แน่นอนนะคือลุงคานกับ อ่าป้า <laughs> ป้าเซรา ชอบคราวส์ อืม โอ้ฮิกส์ดอก็เสียดาย ขวางอันนี้ก็ได้ปะ อย่างมู่ อ่า เดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่าผมจะยังอย่างก็ เช็ค stat เช็ค stat รูน เออลืมนอนเป็นอย่าง วิ่งเข้าไปหมู่บ้านไอ้หมู่นั่นนั่น เราจะต้องไปเช็คว่าเขาได้ตัวละครอย่างเพิ่มพองอ่า ไม่สู้วิ่งอย่างเดียวค่ะ อืมขึ้นไปไอ้ทางนี้ทางนี้ สะพานแคดเหมือนเดิม เราจะได้ไข่พองนี่ นะวิ่งวิ่งดูก่อนวิ่งดูก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องออกแมปไปแม่นอนไปด้วยนี่ เอโตะ อ่าลงมาตะลุมอีอีอย่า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 สะบดบ่อยอย่าสะบดบ่อยใจเย็นๆ โอ้ปลาดีขึ้นเฮ้ย Drag mouse village อ่าทะลุมิติ ไม่เป็นไรไม่ต้องนอนก็ได้เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่นู่นทีเดียวเลย